pH เจ็ดจุดหนึ่งสี่ ช่องเล่านิยาย วันนี้ขอนำเสนอเรื่องทุ่มเทเพื่อรัก Dedicate to you ตอน ทุ่มเท สามสิบเอ็ด ครอบครัววรวงศ์ดิษากร
คำเตือน นิยายเรื่องนี้เป็นเพียงเรื่องที่แต่งขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน ตัวละคร เหตุการณ์ไม่มีอยู่จริง สถานที่มีอยู่จริงเป็นบางกรณี นักเขียนนำมาปรับแต่งใช้เพื่อให้เข้ากับสถานการณ์ในนิยายเพียงเท่านั้น และนิยายเรื่องนี้เป็นนิยายวาย ชายรักชาย เคะท้องได้ หากนักอ่านที่ไม่ชอบแนวนี้ หรือว่าไม่เคยฟังแนวนี้มาก่อน หากทำใจได้ก็กดรับฟังต่อไปได้เลยค่ะ ดังนั้นผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ พิกวามีมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกึ่งยินยอมกับคอน sexual harming มีการบรรยายฉากเลิฟซีนผู้ฟังที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ควรได้รับคำแนะนำที่เหมาะสม
ณ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ หลังจากการรอรับกระเป๋าเดินทางจากสายพานเรียบร้อยแล้ว พวกเราต่างกำลังจะแยกย้ายกันไป พี่เรออนต้องมุ่งตรงไปทางบ้านป๊าในวันนี้เลย ที่จริงผมก็คิดถึงป๊านะ แต่ก็ไม่ได้อยากให้เขาเห็นหน้า เพราะผมคิดว่าเขาก็คงไม่ได้อยากมีลูกชายเป็นตัวประหลาดแบบผม ไหนจะเป็นเกย์ ไหนจะท้องได้อีก ผมนี่คงเป็นจุดบอดของวงตระกูลเลยแหละ ฟ้าไปค้างบ้านเฮฟแล้วจะกลับพร้อมพี่ หรือจะบินกลับพร้อมเฮฟเลย ก็บอกพี่ได้นะครับ ฟารังที่พันนึกไปไกล ได้ยินเสียงของพี่เรออนทำให้สติกลับมาอยู่กับปัจจุบันอีกครั้ง แล้วกำหนดการของพี่เรออนจะต้องอยู่ที่ไทยนานขนาดไหนครับ พี่ไม่แน่ใจเลยครับ ไม่รู้ว่าพี่จะต้องเข้าไปเคลียร์งานที่บริษัทนานแค่ไหน ก็ไอเรื่องที่ป๋าปล่อยให้ณภัทรเข้าไปบริหารงานจนงบประมาณติดลบตัวแดงเถือกขนาดนั้นยังไงล่ะ อาจจะต้องใช้เวลานานหลายวันเลยนะสิ คนเป็นพี่ที่มีใบหน้าเรียบตึง เริ่มเบาเสียงลง หลังจากบอกเรื่องที่ณภัทรบริหารงาน จนสาขาที่ไทยนั้นติดลบขาดทุน ครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวฟ้าทักพี่เรออนไปอีกครั้งก็ได้ครับ แล้วก็ฝากขอโทษป๋าด้วยนะครับ สำหรับทุกอย่างเลย ฟ้าไม่กล้าที่จะฟาหลังที่ยังไม่ทันพูดจบประโยคดี พี่ชายก็พูดแทรกขึ้นมาก่อน ไม่ต้องพูดอะไรแล้วครับ ฝ่าไม่ได้ทำผิดอะไรสักหน่อย ขอให้สนุกกับการไปเที่ยวที่บ้านเฮฟนะครับ ถ้ามีอะไรไม่สบายใจ ต้องรีบบอกพี่ทันทีเลยนะ หืม รู้ไหม ครับ คนตัวเล็กพงกหัวรับพร้อมกับยกแขนเรียวประชิดสวมกอดพี่ชายจนแน่น จนทำเอาคนเป็นพี่ต้องยกแขนขึ้นมากอดตอบผางรูปร่างเบาบางส่งมาให้ด้วย หลังจากที่พี่น้องได้ผละตัวออกจากกัน คนอาวุโสจึงได้หันไปกระซิบกับคนเป็นหลานต่อในทันที เธอน่ะ อย่าทำให้น้องฉันต้องลำบากใจ และก็อย่าเสียมารยาทกับพวกผู้ใหญ่เขานะ รู้ไหม ถึงจะมีเรื่องไม่พอใจก็ถือซะว่าแจก fan service เหมือนเวลาที่ฮาร์ปต้องพบปะแฟนคลับนั่นแหละ แต่ฉันเชื่อว่าเธอทำได้อยู่แล้ว โอเค เลออนจะให้อะไรฮาร์ปล่ะ ฉันว่าเธอน่าจะอ้อนคนบ้านั้นได้ดีกว่ามาขอของแลกเปลี่ยนจากฉันนะฮึ น้องฮาร์ปจอมเจ้าเร่ห์คนเป็นลุงออกแรงบีบจมูกโด่งรั้นน้อยๆของคนเป็นหลานด้วยความรู้สึกหมั่นเคี้ยวไปหนึ่งที โอ้ยเลออนนะปล่อยเลยฮาร์ปเจ็บนะ จมูกแบนหมดหล่อขึ้นมา หางานไม่ได้ เลออนต้องเลี้ยงฮาร์ปกับมัมมี่ตลอดชีวิตเลยนะ เฮ้ย คนเด็กมีใบหน้ามูดทู่ลง พลางยกมือขึ้นมาลูบอยู่ที่ปลายจมูกขึ้นสีแดงของตัวเองปอยๆ จนได้ยินเสียงหลุดขำในลำคอของคนเป็นลุงออกมา เฮฟ ฉันฝากน้องชายกับหลานจอมแสบของฉันด้วยนะ หรือว่าถ้าไม่สะดวกอะไรก็โทรบอกฉันได้เสมอเลย คนอาวุโสจับราดไหล่เล็กของคนเป็นหลานที่ยืนนิ่งไม่ไหวติงอยู่เบื้องหน้าของตนเอง กระทั่งแขนแกร่งต้องออกแรงเข็นให้เจ้าตัวได้เดินมาพร้อมๆกัน ครับพี่เรออน กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ กรุงเทพเมืองหลวงแห่งเทพสร้าง สร้างมาให้รถติด ฟารังที่นั่งอยู่ภายในรถก็พลันได้แต่คิดอย่างนี้ เพราะว่าการเดินทางจากฝั่งอันดามันจนมาถึงกระทั่งกรุงเทพโดยเครื่องบินใช้เวลาประมาณเพียงแค่ สี่สิบห้า นาที แต่พอเมื่อได้เดินทางมาโดยรถยนต์ส่วนตัวนั้น กลับต้องใช้เวลาในการเดินทางรวมกว่าหนึ่งชั่วโมงเลยก็ว่าได้ <laughs> นี่ผมไม่อยู่ประเทศไทยมาตั้งสิบกว่าปี ที่นี่ก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่เลยสินะ ณ บ้านบรวงศ์ดิษากร แม่ครับ เฮฟกลับมาแล้วครับ มากันแล้วเหรอลูก ปิ่นอนงรีบโผล่ตัวออกมาต้อนรับการกลับมาบ้านของลูกชายในครั้งนี้ ที่ห้องรับแขกด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้มอย่างคนใจดี ทันทีที่ในตาสีเข้มแวววาวสบเข้ากับว่าที่ลูกสะใภ้ เธอถึงกับต้องคลี่ยิ้มออกกว้างกว่าเดิม ครับ นี่น้องฟ้า แฟนเฮฟเองครับ และคนนี้ก็น้องฮาร์ป ลูกของพระ เอ่อ ฟาลังนะครับ เฮฟอึกอักกับสถานะอีกครั้ง ยามที่ได้พูดเอ่ยแบบนี้ออกมา เจ้าตัวจึงได้เบนใบหน้าไปทางฝั่งคนเป็นแม่ ที่ตอนนี้เธอได้แต่ยิ้มแย้มสดใสต้อนรับ แม่ปิ่นนะลูก ยินดีต้อนรับค่ะ สวัสดีครับคุณปิ่น ฟารังยกมือขึ้นพนมไว้ตรงหน้าอก พร้อมกล่าวคำทักทายหญิงอาวุโสตรงหน้า ด้วยความอ่อนน้อม ก่อนจะโน้มตัวลงไปเล็กน้อย เพื่อจับมือเล็กของลูกชาย ให้กระพุ่มขึ้นมา พร้อมกับออกแรงขยับหัวทุยๆของเจ้าเด็ก ให้ได้ก้มลงด้วยเล็กน้อย น้องฮาร์ป พูดสวัสดีคุณปิ่นสิครับ สวัสดีฮะคุณปิ่น ไหว้พระเถอะลูก แล้วก็อย่าเรียกว่าคุณปิ่นสิคะ น้องฟ้าเรียกว่าแม่ ส่วนน้องฮาร์ปก็เรียกว่าย่าดีกว่าจ้ะ ครับคุณแม่ ฟารังตอบรับคุณปิ่นอนงแล้วจึงหันไปมองมือน้อยของคนเป็นลูกที่ตอนนี้เจ้าตัวกำลังออกแรงดึงชายเสื้อของตัวเองอยู่แถมปากบางกระจับเอาแต่อ้าปากรอเตรียมพร้อมจะถามเป็นแม่จึงได้โน้มใบหน้าลงไปรอฟังว่าลูกชายต้องการจะพูดว่าอะไร ทำไมต้องเรียกย่าล่ะฮะเราเรียกแค่ชื่อแบบคุณรีน่ากับคุณคริสโตเฟอร์ไม่ได้ล่ะฮะ คนเป็นแม่ส่ายหัวให้ในทันทีที่นี่ประเทศไทยครับเอาไว้มัมจะสอนน้องฮาร์ปเพิ่มนะครับตอนนี้เรียกคุณปู่คุณย่าก่อนโอเคไหมครับ คนเด็กจึงผงกหัวงึกงักส่งตอบคืนให้ทั้งที่แววตายังคงติดสงสัยอยู่อย่างนั้นเมื่อร่างบางได้เงยหน้าขึ้นมาสบตาเข้ากับคุณปิ่นจึงเห็นว่าคุณปิ่นเธอยังคงยกยิ้มค้างพร้อมกับถ่อแววตาอ่อนโยนยามที่ได้ทอดมองไปยังน้องฮาร์ปด้วยความเอ็นดูรักใคร่ขอโทษด้วยนะครับที่เสียมารยาทผมไม่ได้บอกน้องฮาร์ปในการเรียกลำดับความสัมพันธ์เลยครับ ไม่เป็นไรจ้ะแม่เข้าใจดีแม่ซะอีกที่ต้องขอโทษเราสองแม่ลูกเยอะเลยมากันเหนื่อยๆตอนนี้ขึ้นไปพักผ่อนก่อนดีไหมเดี๋ยวใกล้เวลามื้อค่ำสักหนึ่งทุ่มค่อยลงมาทานอาหารเย็นด้วยกันนะคะ ผู้หญิงคนเดียวได้เอ่ยปากบอกกล่าวทั้งสามคน เออเดี๋ยวผมว่าผมอยู่ช่วยคุณแม่ดีกว่าครับ หืมไม่เป็นไรเลยค่ะน้องฟ้ามาเหนื่อยๆไปพักผ่อนก่อนดีกว่าที่จริงแล้วแม่เตรียมไว้หลายอย่างแล้วล่ะค่ะแต่แค่อยากจะถามว่าเอ่อถามความชอบเพิ่มเติมนะคะน้องฮาร์ปอยากกินอะไรเป็นพิเศษไหมคะ คุณผู้หญิงของบ้านได้หันไปพูดคุยกับคนเป็นสะใภ้จบก็ย้ายการพุ่งเป้าหมายไปไปในทันทีเปลี่ยนไปเอาอกเอาใจคนเป็นหลานชายคนแรกของตระกูลต่อทันทีเลยคนเด็กสุดในที่นี้จึงได้หันควับไปมองใบหน้าหวานของมัมมี่ทันทีจนเห็นว่าแม่ของตนเองนั้นผงกหัวให้ตอบคุณย่าได้ปากบางกระจับจึงได้เอื้อนเอ่ยตอบกลับให้กับคนเป็นย่าได้ชื่นใจเช่นกัน ฮาร์ปกินอาหารฝีมือคุณย่าได้ทุกอย่างเลยละฮะ นั่นไงมาแล้วครับล่างน้องฮาร์ปโหมดแจกจ่าย fan service ใครไม่หลงก็ให้รู้กันไปขนาดคุณทวดทั้งสองยังไม่รอดจนไม่ยอมแพ้เรื่องน้องฮาร์ปมาก่อนแล้วและนี่นับประสาอะไรกับคนที่อยากเห็นหน้าหลานจนแทบจะขาดใจกันล่ะ ฟารังเอาแต่นึกเคราะห์อยู่ในใจอยู่เพียงลำพัง โอ้ยคุณพระปากหวานจังเลยค่ะลูกไหนขอย่ากอดหน่อยได้ไหมคะคนตัวเล็กถึงกับรูปหลังคนเป็นลูกประดุจได้บอกไกลๆว่าให้ลุกขึ้นไปกอดตอบกับคุณย่าที่กำลังอ้าแขนรอรับกันอยู่จนคุณหญิงของบ้านเผยรอยยิ้มออกมาด้วยความดีใจจนทำให้ถึงกับมีหยาดน้ำตาสีใสเปื้อนซึมออกมาจากปลายหางตากันเลยทีเดียวคุณย่าฮะแต่ถ้ามีกุ้งจะดีมากเลยฮะเพราะฮาร์ปชอบกุ้งมากมาก คนเด็กออดอ้อนคุณย่าที่กำลังนั่งปาดน้ำตาออกจากปลายหางตาอยู่ทำให้เธอได้หลุดขำออกมาด้วยความเอ็นดูกันอีกครั้งหลังจากที่ฟารังพยายามจะขอเข้าครัวด้วยเพื่อจะช่วยคุณปิ่นอนงตระเตรียมโต๊ะมื้ออาหารค่ำและจะได้ทำเมนูกุ้งตามที่น้องฮาร์ป request ขอเอาไว้อยากจะทานแต่ทว่ากลับโดนแม่สามีเอ่ยไล่อยู่ไกลๆว่าให้ได้ขึ้นมาพักผ่อนกันอยู่ดีแถมกำชับนักหนาบอกมาด้วยว่าไม่ต้องเกรงใจให้ทำตัวได้ตามสบายเลยโดยไม่ต้องเกรงแต่อย่างใดทั้งสิ้นแต่ผมก็รู้สึกเกรงๆอยู่ดีเพราะนี่แม่พี่เฮฟเลยนะครับ <laughs> น้องฮาร์ปมาจัดกระเป๋าเอาเสื้อผ้าใส่ตู้ก่อนครับเสร็จแล้วค่อยกลับไปเล่นเกมต่อเนาะแล้วนี่เราไม่เพลียหรอครับ เล่นเครื่องเล่นไปตั้งหลายรอบเชียว ไม่ฮะ คนเด็กยอมวางสมาร์ทโฟนลงไว้บนเตียงกว้างที่มีกลิ่นหอมที่ถูกทำความสะอาดตระเตรียมเอาไว้ให้พร้อมแบบอย่างดีขาเล็กได้ก้าวลงมาแตะพื้นพลางขยับนั่งลงข้างๆฟารังมือเล็กเริ่มดึงเสื้อผ้าออกจากกระเป๋าเดินทางใบเล็กของตนเองก่อนจะพับผ้าและจัดเรียงวางเข้าตู้เสื้อผ้าตามที่คนเป็นแม่ได้บอกกล่าวเอาไว้ เราต้องอยู่ที่นี่กี่วันฮะ ระหว่างคลี่ผ้าและพับผ้าใหม่อยู่เพื่อจะได้นำไปจัดตั้งวางเรียงในตู้เจ้าตัวก็ได้เริ่มเอ่ยคำถามที่สงสัยข้องใจออกมาจนกว่าพี่เลออนจะทำธุระที่บ้านคุณตาเสร็จครับ แล้วมัมมี่ไม่พาฮาร์ปไปหาคุณตาบ้างหรอฮะ น้องฮาร์ปอยากเจอคุณตาหรอครับ คนเป็นแม่เกิด stun ไปนิดนึงกับคำถามของลูกก่อนจะขยับริมฝีปากตอบคำถามกลับด้วยคำถาม ฮาร์ปก็แค่ถามฮะแต่ถ้าเลออนไม่เห็นชวนกันแบบนี้แสดงว่าคุณตาก็คง ไม่ชอบฮาร์ปแน่ๆเลยใช่ไหมล่ะหลังฟารังได้ยินลูกชายพูดประโยคนี้ออกมาจากปากกระจับน้อยๆนั้นคนเป็นแม่ถึงกับต้องผินใบหน้าไปมองอย่างใบหน้าของคนเด็กโดยทันที แม้น้องฮาร์ปจะไม่แสดงสีหน้าว่าเสียใจใดๆออกมาด้วยแต่ฟารังก็ไม่อยากให้คนลูกเข้าใจไปเองว่าไม่มีคนต้องการน้องฮาร์ปสักหน่อยแขนเรียวจึงคว้าเอาตัวเด็กวัยกำลังเติบโตเข้ามากอดกันอย่างแนบแน่น มัมมี่เป็นอะไรฮะฮาร์ปเขินนะเนี่ยกอดกันแน่นซะขนาดนี้ มัมขอโทษครับ ขอโทษฮาร์ปทำไมกันมัมไม่ได้ทำอะไรผิดนี่ฮะ ฝรั่งตอบคำถามของคนลูกต่อไม่ได้เขาทำได้แค่เพียงส่ายหน้าไปมาพลางโอบกอดคนเป็นลูกให้แนบแน่นยิ่งขึ้นกว่าเดิม ฮาร์ปเคยบอกแล้วไงฮะว่าฮาร์ปมีแค่มัมมี่เลออนกับอมอคนที่ต้องการฮาร์ปก็พอแล้วนี่ครับ แขนเล็กกระชับโอบกอดตอบคนเป็นแม่แน่นขึ้นเช่นกันพร้อมกับใช้คำพูดในวันหวานที่ตนเคยร้องขอฟารังอันไว้ก็ได้หลุดออกมาจากริมฝีปากกระจับอีกครั้ง น้องฮาร์ปเกลียดพ่อเหรอครับ แล้วเวลาที่ต้องเห็นหน้าเขา ฮาร์ปอึดอัดมากเลยหรือเปล่าครับลูก คนเด็กในอ้อมกอดยังคงเอาแต่นิ่งเงียบ ไม่ได้หลุดคำตอบอะไรออกมา ริมฝีปากสีเชอรี่ จึงได้จรดริมฝีปากลงไปที่กลุ่มผมนุ่มสีอ่อนอย่างรักใคร่ห่วงหา ถ้าอย่างนั้น หลังจากกลับไปถึงที่นิวเจอร์ซีย์ เราไปหาที่อยู่กันเพียงสองคนไหมครับ หึ เอาไหมครับ ที่ที่มีแค่เราสองคนแม่ลูก แค่มัมมี่กับน้องฮาร์ป ฟารังเข้าใจคนลูกแล้ว ว่าน้องฮาร์ปอาจจะอึดอัดใจ แต่คงเป็นเพราะว่าตนเอง คนเป็นมัมมี่แบบเขาเอง น้องฮาร์ปถึงจะไม่พูดอะไรออกมา น้องฮาร์ปก็คงไม่อยากให้ผมเสียน้ำตา หรือพอน้องฮาร์ปเองก็ไม่อยากจะทะเลาะกับพี่เลออนด้วย จึงเลือกที่จะเงียบเก็บงำความรู้สึกจริงๆเอาไว้เองสินะ แต่ทว่าคนตัวเล็กกลับส่ายหัวระรัว จนเส้นผมสีอ่อนสะบัดตามแรงส่ายด้วย มันไม่ใช่แบบนั้นนะฮะมัม ฮาร์ปก็แค่ไม่รู้ว่าจะต้องทำตัวยังไง เขาชอบฮาร์ปหรือเปล่า เขาอาจจะแค่ต้องการมัมมี่ แต่ไม่ได้ต้องการฮาร์ปไงครับ ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ พ่อ เออ ผมอยากจะคุยกับน้องฮาร์ป อยากจะสนิทกับน้องฮาร์ป อยากพูดคุยเรื่องเที่ยวเล่นกับน้องฮาร์ปบ่อยๆด้วยนะครับ เสียงของคนตัวโตดังโพร่งทะลุกลางป้องขึ้นมา หลังจากที่เฮฟกำลังจะขึ้นมาตามให้สองแม่ลูกได้ลงไปทานมื้อค่ำด้วยกัน แต่ทว่าเฮฟดันเห็นประตูห้องแง้มไว้อยู่ก่อนแล้ว และตอนที่กำลังจะทำการเคาะเรียกประตู แต่กลับได้ยินเสียงพูดน้อยอกน้อยใจของน้องฮาร์ปเข้าเสียก่อน ริมฝีปากหยักจึงได้เผลอหลุดปากโพ่ง พูดสวนออกมาแบบทันควัน เออ ขอโทษครับ คือผมไม่ได้ตั้งใจจะแอบฟังนะ แต่แค่จะขึ้นมาตามให้ไปทานมื้อค่ำด้วยกันนะครับ ถ้างั้นพี่ลงไปรอข้างล่างก่อนนะ คนตัวโตหันไปสบตากับร่างบางที่ยังคงนั่งโอบกอดคนเป็นลูกเอาไว้ ด้วยแววตาตกใจหรือแม้แต่เบนสายตาไปจับจ้องคนเป็นลูกที่ในตอนนี้เจ้าตัวก็ยังคงมองจ้องหน้ากันกลับมาด้วยความตกใจยิ่งกว่า แล้วที่ผมบอกไปว่าอยากสนิทกับน้องฮาร์ปนั้นไม่ได้โกหกนะครับ และถ้าน้องฮาร์ปไม่ได้รังเกียจกัน ผมจะขอโอกาสทำหน้าที่ของคนเป็นพ่อ และก็หวังว่าน้องฮาร์ปจะให้โอกาสกับพ่อคนนี้บ้างนะครับ คนตัวโตได้หันหลังย้อนกลับออกไปทางประตูบานเดิม ที่ในตอนนี้ผลักเปิดออกกว้างเอาไว้ พร้อมกับส่งเสียงขึงขังตอบออกมา ทำให้สองแม่ลูกต้องหันหน้ามองกันตาปริบๆ ก่อนจะหลุดเสียงขำคิกคักกันออกมา หลังจากที่คนเข้ามาพูดโพร่งขัดจังหวะกันได้คล้อยหลังออกไปแล้ว พอน้องฮาร์ปเข้าห้องมาทีหลัง แต่ดันไม่ปิดประตูให้ดี ไงล่ะทีนี้ความลับแตกเลย มัมมี่นั่นแหละ ชวนฮาร์ปคุยอะไรก็ไม่รู้อ่ะ <laughs> ไปครับลงไปทานข้าวกัน ปล่อยให้ผู้ใหญ่รอนานไม่ดี เดี๋ยวค่อยกลับมาจัดกระเป๋าต่อเนาะ คนเป็นแม่ส่งมือเรียวรูปเรือนผมสีอ่อนของคนลูก ก่อนจะจรดริมฝีปากบางประทับบนหน้าผากคนเด็ก และได้ออกแรงพยุงตัวให้ลุกขึ้นยืนเต็มความสูง แขนเรียวได้ส่งมือบางรอรับคนเป็นลูกให้ลุกขึ้นยืน แล้วทั้งคู่จึงได้ก้าวเท้าเดินออกจากห้องที่พูดคุยเรื่องลับๆกันก่อนหน้านี้ ได้ลงไปพบเจอกับครอบครัวใหม่ ที่ต่างก็เฝ้ารอต้อนรับพวกเขาสองแม่ลูกด้วยความอบอุ่น อยู่ที่โต๊ะอาหารด้านล่างนั่นเอง ทันทีที่เราสองแม่ลูกได้จูงมือกันเดินมายังโต๊ะอาหาร เฮฟที่เป็นฝ่ายรอเลื่อนเก้าอี้ออกให้ทั้งคู่นั่งอยู่ก่อนแล้ว เมื่อทุกคนได้นั่งลงบนเก้าอี้อย่างเรียบร้อยดีแล้ว ลางสุขจึงได้เริ่มแนะนำตัวคุณคณิน ผู้ที่เป็นประมุขของตระกูลนี้ให้ได้รู้จักกัน ทั้งฟารังและน้องฮาร์ปทำการทักทายกลับไปด้วยความนอบน้อม คนต่อมาเป็นพี่ฮิม ผู้ชายคนนี้ฟารังคิดอยู่ในใจว่าเขาเคยได้เจอตั้งแต่ช่วงมัธยมปลายมาก่อนแล้ว ก็เป็นตอนนั้นตอนที่พี่เฮพาเขามาที่บ้านนี้เป็นครั้งแรกแน่นอน สงสัยผมอาจจะเผลอรอบมองใบหน้าของผู้ชายทั้งสามคนในบ้านหลังนี้สลับกันไปมามากเกินไป จนทำให้คุณหญิงของบ้านต้องส่งเสียงกระแอมขำๆออกมากึ่งสับหยอกใส่กัน <laughs> น้องฟ้าว่าสามคนนี้เขาหน้าเหมือนกันเลยใช่ไหมล่ะคะ อ่าใช่ครับ ตอนแม่เห็นลูกชายของแม่แต่ละคนที่มีโครงหน้าใบหน้าเหมือนกับคนเป็นพ่อออกมาได้ขนาดนี้ แม่จึงรู้สึกได้เลยว่าพ่อเขาน่ะต้องใส่ใจในการปั้นลูกมากแน่ๆเลยล่ะค่ะ <coughs> คุณก็พูดอะไรน่าอายต่อเด็กๆแบบนี้ไปได้ คนเป็นประมุขรีบกระแอมไอปรามคำพูดคำจาของภรรยาในทันที พร้อมทั้งตีสีหน้าขรึมขึ้นมาด้วยแม้คุณคณินจะทำหน้าสีเข้มก็ตาม แต่กลับโดนคนเป็นภรรยาแซวกลับคืนไปเพิ่มเติมอีก ว่าเขินอายหรือยังไงกันคะ ที่พูดความจริงออกมาทั้งหมด จึงทำให้บุคคลทั้งโต๊ะได้พากันหลุดยิ้มขำๆกันออกมา ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่เสียมารยาทไปก่อนหน้านั้น ไม่เลยค่ะน้องฟ้า ใครๆเขาเห็นสามคนนี้อยู่พร้อมกันทีไร ต่างก็บอกว่าเหมือนกันอย่างกับแกะเลย คราวนี้ฟารังนางยกยิ้มหลุดสายตามองไปยังใบหน้าสวยของคุณผู้หญิงของบ้านนี้แต่เพียงผู้เดียว ยิ่งตอนตาหิมยังไม่มีกล้ามโตขนาดนี้กับรอยสักตรงนี้นะคะ เหมือนกันมากกว่านี้อีกค่ะ นี่แม่ยังว่าถ้าสองคนตอนแก่ก็ไม่น่าจะต่างกับคุณคณินสักเท่าไหร่นะคะ นั่นสิครับ แต่เอ ผมว่าโครงหน้าคมเข้มดุคล้ายมากเลยล่ะครับ งั้นหรือคะ แต่ว่าคุณพ่อจะมีแววตาที่ดูดุมากกว่า แล้วก็พี่ฮิมจะเหมือนคุณพ่อมากกว่าด้วยครับ ส่วนพี่เฮฟนี่มีริมฝีปากสวยเหมือนกับคุณแม่มากเลยอะครับ อุ๊ย น้องฟ้าแยกออกด้วย เสียดายที่ฮุงกลับมาร่วมมื้อค่ำวันนี้ไม่ทัน ไม่งั้นแม่จะได้ให้น้องฟ้าดูด้วยว่าเยฮุงอะหน้าเหมือนใครมากกว่ากัน ฟารังทำได้แค่คลี่ยิ้มหวานๆส่งกลับคืนไปให้กับคุณปิ่นอนงที่แลดูว่าเธอจะถูกอกถูกใจกับการสนทนากันระหว่างลูกสะใภ้คนนี้ได้อย่างสนุกสนานและเป็นกันเองเสียเหลือเกิน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็ได้เจอเจ้าหุงแล้วก็เจ้าแสบแล้วล่ะครับแม่ น้ำเสียงของพี่ชายคนโตที่มีใบหน้าเรียบนิ่งตอบกลับมา จ้ะ เดี๋ยวลูกสาวบ้านนี้ธุระเยอะตลอด ไหนๆก็มากันพร้อมหน้าแค่นี้แล้ว ลงมือทานกันเลยดีกว่าเนาะ น้องหาบคงจะหิวแย่แล้วใช่ไหมล่ะคะลูก ฟารังรู้สึกถึงความอุ่นซ่านไปยังหัวใจดวงน้อยๆ เพราะเขานั้นไม่เคยได้ร่วมโต๊ะทานข้าวในแบบพร้อมหน้าพร้อมตากับพ่อและแม่แบบนี้มาก่อนเลยในชีวิต ก็แบบที่ทุกคน รู้กันว่าพอผมเกิดมาแม่ก็สิ้นทันที ส่วนป๋าอย่าได้พูดถึงเลยครับ แค่เขายอมมองหน้าผมนี่ก็บุญมากแล้ว ชีวิตของผมจึงมีก็แค่พี่เรออนที่ได้อยู่ด้วยกันช่วงระยะเวลาหนึ่ง ก่อนที่พี่เรออนจะต้องไปทำงานที่นิวเจอร์ซีย์ พอหลังจากนั้นชีวิตของผมก็มีแค่คนงานของป๋าที่คอยชวนผมให้มาร่วมทานข้าวด้วยกัน แต่บางวันก็ต้องกินข้าวอยู่คนเดียวในห้อง มัม มัมครับ มัมมี่ร้องไห้ทำไมครับ เมื่อโสตประสาทของคนเป็นแม่ได้ยินเสียงของคนเป็นลูกเรียกล้างกัน สัมผัสได้ถึงว่ามีมือน้อยๆ พลางหยิบทิชชู่ขึ้นมาคอยซับบริเวณดวงตาให้เขาอยู่ ฟารังจึงเพิ่งจะรู้สึกตัวแล้วว่าที่บริเวณหน่วยตาของตนเองนั้น มันได้มีหยาดน้ำตาสีใสหลั่งรินไหลออกมาแล้ว นี่ผม เสียมารยาทบนโต๊ะอาหารอีกแล้วสินะ เออ ฟ้าขอโทษครับ ฟารังก้มหัวให้ทุกคนบนโต๊ะอาหาร พร้อมกับหยิบทิชชู่จากมือป้อมของคนเป็นลูกขึ้นมาซับที่ดวงตาของตนเองออกแบบรวกๆ ผมขอเสียมารยาทแป๊บหนึ่งนะครับ ฟารังเพิ่งจะรู้สึกถึงแรงรั้งจับจูงที่ข้อมือ ฟารังได้เงยหน้าขึ้นมอง จึงได้สบเห็นว่าเป็นเฮฟที่ได้ลุกออกมาจากที่นั่งของตนเอง แล้วมายืนอยู่ตรงบริเวณหน้าเขา แขนแกร่งพางออกแรงดึงรั้งให้ฟารังได้ลุกขึ้นออกจากเก้าอี้ด้วยกัน พี่พาฟ้าไปล้างหน้าก่อนดีกว่าครับ เสียงทุ้มของคนพี่ได้เปล่งพูดออกมาให้ได้ยินกันในแบบใกล้ชิด ขอยืมตัวมัมมี่ของเราหน่อยนะครับ คนตัวโตหันไปขออนุญาตจากคนเด็กสุดในโต๊ะด้วย อ่ะฮะ คนตัวเด็กได้เผลอตอบรับออกมาพลางพยักหน้าตามเงือกงักแบบหลงลืมตัว ฟ้าไม่สบายใจอะไรหรือเปล่าครับ หึ บอกพี่ได้นะครับ คนตัวโตใช้ผ้าเนื้อนุ่มสีขาวสะอาดชุบบิดน้ำหมาดแล้วค่อยบรรจงเช็ดบริเวณตามกรอบใบหน้าหวาน คนตัวเล็กส่ายหน้าไปมาให้กับคำถามของคนตัวโตในทันที ไม่ใช่ครับ ฟ้าแค่ดีใจ ฟ้ารู้สึกอบอุ่นมาก จนน้ำตามันพลันไหลออกมาเอง เพราะฟ้าไม่เคยร่วมโต๊ะทานอาหารกับพ่อและแม่เลยสักครั้งนะครับ หลังจากที่เฮฟได้ยินประโยคที่ชวนทำให้เขาถึงกับจุกอก ร่างแกร่งก็ได้คว้าตัวคนที่ยืนอยู่นิ่งๆ ยอมให้เจ็ดใบหน้านั้นเข้ามาโอบกอดกันแบบทันควัน จนเมื่อเวลาผ่านไปได้ช่วงระยะเวลาหนึ่ง คนตัวเล็กรู้สึกว่าอาจจะเป็นเพราะตัวเองอาจจะทำให้บรรยากาศบนโต๊ะอาหารแย่ลงได้หรือเปล่า ผมว่ากลับโต๊ะกันเถอะครับ ป่านนี้เป็นกังวลกันแย่เลย ฟ้าอาจจะทำให้ทุกคนเข้าใจผิดกันไปหมดแล้วด้วย ไม่มีใครคิดแบบนั้นหรอกครับ คนตัวโตเอ่ยปากบอกทั้งที่ยังคงโอบกอดและกดจูบลงบนกลุ่มผมนุ่มสีอ่อน ก่อนจะยอมผละอ้อมกอดออกจากกัน ขยับเปลี่ยนเป็นจับจูงข้อมือ ทั้งคู่ได้พากันออกเดินกลับไปยังโต๊ะทานมื้อค่ำกันต่อ เมื่อคนตัวเล็กได้หย่อนกายนั่งลงบนเก้าอี้ตามเดิมแล้ว ดวงตากลมโตจึงเริ่มหันไปสบมองสีหน้าของแต่ละคนที่อยู่บนโต๊ะ ในตอนนี้ได้ถอแววตาเจือไปด้วยความวิตกกังวลและความสงสัย ขอโทษด้วยนะครับ ที่ผมเผลอน้ำตาไหลออกมาเฉยเลย เพราะคิดว่าผมมีความสุข และก็อบอุ่นหัวใจแบบที่ไม่เคยได้รับมาก่อน ฟารังพรั่งพรูความรู้สึกจริงๆจากข้างในออกมา แม่ตกใจหมดเลยค่ะหนูฟ้า แม่น่ะคิดว่าเราจะอึดอัดที่จะต้องมาร่วมโต๊ะกับพวกเรามากกว่าอีกค่ะลูก ขอโทษนะครับ เสียบรรยากาศหมดเลย ไม่ค่ะไม่ค่ะ ทานกันต่อเยอะๆเลยนะคะ ขอบคุณครับ ฟารัง ครอบครัวพ่อยินดีต้อนรับเสมอนะ ไม่ต้องเกรงใจ คิดซะว่าที่นี่เป็นบ้านของเราด้วย แล้วก็ทั้งฟ้าทั้งน้องฮาร์ปก็ได้เป็นคนของครอบครัวของเราแล้วนะ ใช่เลย ตระกูลวรวงศ์ดิษากร ยินดีต้อนรับเสมอ พี่เคยบอกเราไปตั้งแต่ตอนที่เจอกันครั้งแรกแล้วนี่ครับ เราด้วยนะ น้องฮาร์ป เสียงของประมุขสูงสุดของบ้านแต่ละคน ที่เป็นพี่คนโตของบ้าน ก็ได้เอื้อนเอ่ยต้อนรับกันแบบจริงจังอีกครั้ง จนทำให้ฟารังต้องรีบพยักหน้า พลางด้วยการยกยิ้มให้กว้าง ที่มันมาพร้อมด้วยกับน้ำตาแห่งความปิติยินดี ฟารังหันหน้าไปมองใบหน้าสวยของคุณปิ่นที่ในตอนนี้เธอยังคงคลี่ยิ้มกว้างส่งมาให้กันทั้งที่ในมือยังวุ่นอยู่กับการแกะกุ้งและวางลงบนจานให้กับน้องฮาร์ปอยู่เลยจนคนชอบกินกุ้งนั้นแทบจะกินไม่ทันคนแกะแล้วก็ว่าได้ยิ่งได้เห็นแบบนี้เข้าก็ยิ่งทำให้ฟารังรู้สึกอุ่นซ่านในหัวใจเข้าไปยกใหญ่ก็ว่าได้ ขอบคุณนะครับคุณพ่อคุณแม่พี่ฮิมพี่เฮฟ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังช่อง pH7.14 ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดสับตะไคร้เพื่อความอร่อยนะคะและก็ถูกใจกดแชร์กดไลค์เพื่อคนที่คุณชอบและก็ได้เป็นกำลังใจให้กับแอดมินในช่องทางนี้ด้วยขอบคุณสำหรับการติดตามจนจบด้วยค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ